สวัสดีครับ ร้านทรัพย์ โสภณเจริญยนต์นะครับ วันนี้เอาใจสายyanmarกันนิดนึงนะครับ ทางร้านเราไม่ค่อยมีเข้ามาบ่อยนะครับ วันนี้นำเสนอที่yanmar TF 120 ระบบ DI นะครับ Direct Injection นะครับผม รุ่นมือหมุนควงกลางนะครับ ฟังเสียงพร้อมกันครับผม เครื่องตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรายืนยันกันนิดนึงภายใน standard นะครับ ข้อ standard ปลอกสูบแหวนนะครับ เราทำการเปลี่ยนใหม่เป็นของแท้เลยนะครับ พูดง่ายๆเครื่องตัวนี้นะครับฟิตใหม่นะครับ ภายใน 90%สีภายนอกผมให้ไว้ที่ 80%แล้วกันนะครับ ปลอกสูบแหวนแท้นะครับ standard ข้อเหวี่ยงเดิมชาร์ปเดิมนะครับ ไม่มีเจียร์ไม่มีไซส์นะครับ สีสันเก็บเพื่อความสวยงามนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะฮะ ราคาอยู่หน้าโพสต์นะครับ ราคานี้เบาๆกันเลยครับ เบาๆเลยครับ แบ่งปันกันส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ ส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ เบอร์โทรอยู่หน้าโพสต์นะครับ เบอร์โทรอยู่หน้าโพสต์เลย 098 362 8238 นะครับ ตำหนิเครื่องตัวนี้นะครับ มีอย่างเดียวครับตำหนินะครับ เดี๋ยวชี้แจงเลยนะครับ ถังน้ำมันมีรอยบุบนะครับ เราก็ไม่ได้ดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะฮะก็มีการทำความสะอาดแล้วก็ทำสีนะครับ มีถังบุบอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับการใช้งานครับ ไม่มีผลการใช้งานครับ สวัสดีครับ